หอมเจียวกรอบๆอร่อยอร่อยเขาทำกันยังไงมาค่ะเขาทำกันแบบนี้จ้า นี่เลย ให้ดูความแห้งความกรอบของหอมเจียวนะคะนี่ค่ะอ้าวหอมเจียวกรอบๆหอมๆไม่อมน้ำมันมาเสิร์ฟแล้วค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะมาค่ะมาค่ะใครที่ชอบหอมมาทางนี้ค่ะวันนี้นะคะการจะชวนทุกคนมาทำหอมเจียวกันค่ะในอัตราส่วนที่การให้วันนี้เป็นหอมพม่าซอยนะคะประมาณครึ่งกิโลกรัมค่ะใส่เกลือลงไปนะคะสักประมาณครึ่งช้อนโต๊ะอันนี้จะเป็นแป้งข้าวเจ้าสองช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ นี่เลยค่ะ คลุกเคล้านะ แป้งการจะน้อยนะคะการก็จะเพิ่มแป้งอีกค่ะสักประมาณหนึ่งช้อนนะคะ ใช้เป็นแป้งข้าวเจ้า นี่นะคะแป้งจะไม่ได้เยอะนะแป้งจะมีความเคลือบแบบบางๆนะเนี่ยค่ะพยายามคลุกเคล้าให้ทั่วกันเนาะ นี่เลยค่ะเตรียมหอมได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะคะเราก็จะเอาหอมแดงนี่แหละค่ะไปเจียวในน้ำมันกันค่ะ ก่อนอื่นค่ะใส่น้ำมัน นี่ค่ะน้ำมันร้อนค่ะเสร็จแล้วเราก็นี่นะคะพอเวลาใส่อะค่ะให้น้ำมันฟูขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ เพื่อความร้อนนะคะเขาจะได้กระจายหอมให้กระจายกระจายเต็มน้ำมันเนาะเขาจะได้ไม่ต้องจับตัวกันเป็นก้อนจ้านี่เลยค่ะเนี่ยค่ะลักษณะของน้ำมันที่ร้อนได้ที่ หลังจากนั้นค่ะการก็จะลดไฟลงมาใช้ไฟกลางๆค่อนไปทางอ่อนนะคะค่อยๆเจียวเจียวด้วยความใจเย็นๆเนาะ ยังไม่ต้องไปคนไปกลับอะไรเขาเยอะนะคะในระยะแรกค่ะ นี่ปล่อยเข้าไปเลยค่ะ นี่ค่ะเจียวมาสักพักแล้วนะเราก็ขยับขยับ เขาเป็นครั้งคราวนะคะ ห้านาทีผ่านไปอ่า หอมเจียวก็จะมีลักษณะแบบนี้นะค่ะ นี่สีสีหอมนะคะเริ่มมีความเหลืองแบบนี้แล้วนะคะการจะไม่ให้เหลืองเข้มซะทีเดียวในกระทะเนาะเพราะว่ากว่าเขาจะคลายความร้อนนะสีเขาก็จะเข้มขึ้นอีกจ้าประมาณนี้นะให้เพื่อนๆเตรียมถาดรองกระดาษซับน้ำมันไว้ด้วยนะคะ ค่ะประมาณนี้นะสีประมาณนี้ค่ะโอเคค่ะการก็จะปรับไฟแรงขึ้นนะคะ ประมาณนี้พอน้ำมันร้อนนะคะการก็จะตักขึ้นจ้า ระวังนะระวังเรื่องสีอย่าให้เข้มเกินตั้งแต่อยู่ในกระทะนะคะนี่เลยค่ะนี่ก็จะได้หอมเจียวแบบสวยๆแบบนี้แล้วนะคะนี่เลยพอเวลาเราตักขึ้นจากน้ำมันใส่ตะแกรงแบบนี้ค่ะเสร็จแล้วทีนี้การก็จะเตรียมถาดเนาะเอ่อรองด้วยกระดาษซับมันแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็เอาหอมเจียวอะค่ะใส่ลงไป แล้วก็รีบกระจายกระจายเนาะอย่าให้เป็นกระจุก เนี่ยกระจายความร้อนออกแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยวิธีนี้ค่ะจะทำให้หอมเจียวที่เราเจียวออกมาแล้วมันจะมีความกรอบทนกรอบนาน แล้วก็ที่สำคัญค่ะจะไม่อมน้ำมันด้วยนะคะ นี่เลย แล้วก็เขาจะยังไม่ได้กรอบซะทีเดียวนะคะ เดี๋ยวการรอให้เขาเย็นอ่าให้เขาเซ็ตตัวฟังเสียงความกรอบนะ ค่ะนี่วิธีการทำนะคะ ง่ายๆแบบนี้เลย หรือใครมีวิธีมีเทคนิคอื่นๆนะคะ สามารถบอกกล่าวกันได้นะ พิมพ์คอมเมนต์แนะนำกันได้เลยค่ะ
ก็จะมีความแห้งๆกรอบๆนะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ แทบจะไม่อมน้ำมันเลยนะ นี่ หอมเจียวที่เราเจียวเองค่ะ เหมือนที่เขาขาย กันเลยนะจ๊ะ แห้งๆกรอบๆสีสวยๆแบบนี้กันเลยค่ะ ฟังเสียงอีกครั้งค่ะ